รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม 2567 นะครับซึ่งในเดือนสิงหาคมนี้นะครับถือว่ามีความพิเศษมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่ามีดวงดาวขยับปรับเปลี่ยนกันไม่มากแต่ว่ามีดาวสำคัญดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นต้นกำเนิดของทุกชีวิตเป็นดาวที่มีพลังงานสูงที่สุดจะมีการย้ายราศีเข้าเรือนตัวเองและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเกิดความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังอย่างมากเลยแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะชาร์จพลังให้กับดาวทุกดวงนะแล้วประกอบกับจังหวะนี้ดาวเสาร์ประธานแห่งความทุกข์ยากเหนื่อยยากเดินถอยหลังอยู่อ่อนกำลังลงนะแล้วพอดาวอาทิตย์ชาร์จพลังให้กับดาวทุกดวงมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ดีให้กับดาวทุกดวงเลยนะครับโดยวันที่2สิงหาดาวศุกร์เป็นตัวแทนแห่งความสุขเป็นตัวแทนแห่งการเงินมีการเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากนะครับเสร็จแล้วก็13สิงหาดาวเกตนะดาวเกตนี่ก็จะเป็นตัวแทนของจิตญาณพิเศษต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจะมีการย้ายราศีนะครับ วันที่17สิงหาดาวอาทิตย์เนี่ยแหละครับย้ายราศีแล้วได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะส่งผลโดยตรงเลยกับดวงเมืองดวงโลกซึ่งจังหวะตอนเนี้ยดวงเมืองนะครับในประเทศไทยก็ยังมีความวุ่นวายโลกก็มีความวุ่นวายมีภาวะสงครามอะไรต่างๆดาวอาทิตย์พอมีกำลังมากก็จะส่งกำลัง มีความร้อนระอุมากขึ้นมันอาจจะเป็นปัญหาภัยธรรมชาติปัญหาสงครามขยายตัวปัญหาการเมืองมีความวุ่นวายเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็นลักษณะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปนะครับวันที่26สิงหา ดาวอังคารย้ายราศีนะครับแล้วก็วันที่27ดาวศุกร์นะเสิร์ชอีกครั้งหนึ่งคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วในเดือนนี้เนี่ยดาวศุกร์จะย้าย2ราศีเลยนะครับและตอนนี้นะครับอาจารย์ได้เตรียมฤกษ์มงคลประจำเดือนเอาไว้ให้ทุกเดือนเลยใครที่สนใจเกี่ยวกับฤกษ์มงคลไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์ลงเสาเอกเสาโท ฤกษ์จะไปสมัครงานฤกษ์สอบแข่งขันต่างๆการสู่ของานมั่นแต่งงานอย่างนี้นะครับหรือจะเป็นฤกษ์นำพระเข้าบ้านเข้าบริษัทอย่างนี้นะไปเริ่มงานกันหรือว่าเป็นฤกษ์ทำบุญบ้านทำบุญบริษัทอาจารย์ทำไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับเข้าไปดูกันได้หรือใครสนใจด้านวัตถุมงคลอยากจะปลุกเสกวัตถุมงคลของตัวเองวันไหนเป็นวันดีเหมาะสมมีกำลังมากหรือมหายันมนตาของอาจารย์ต่างๆนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้ครบถ้วนนะครับอยู่ในเว็บไซต์ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เนี่ยนะครับและในเว็บไซต์นี้นะครับจะเป็นการรวบรวมความรู้ สิ่งที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดไปรวมถึงไลฟ์สดต่างๆแล้วก็โหราศาสตร์น่ารู้เรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆนะครับมารวบรวมไว้เป็นหมวดหมู่เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสืบค้นข้อมูลเข้ามาหาข้อมูลกันได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนใครที่มีความกังวลเรื่องดวงเมืองดวงโลกหรือดวงตัวเองนะครับเนื่องจากว่า คลิปแต่ละคลิปที่อาจารย์ทำเนี่ยเป็นดาวจรดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่จริงๆบนท้องฟ้ายังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนนะครับฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าดวงของเราจะเป็นยังไงอย่างนี้นะครับหรือดวงครึ่งปีหลังเนี่ยตอนนี้อาจารย์ก็มีดูดวงครึ่งปีหลังให้ด้วยนะครับใครสนใจที่อยากจะดูดวงตัวเองจริงๆว่าเมื่อดาวมีการขยับปรับเปลี่ยนแปลงมันมีผลกระทบกับเรายังไงบ้างอันนี้ก็ต้องมาดูดวงส่วนตัวกันนะครับ ดูดวงครึ่งปีหลังกับอาจารย์กฤษณะดาวเสาร์ประธานแห่งความบาปเคราะห์ประธานแห่งความเหนื่อยยากทุกข์ระทมจะเดินถอยหลัง4เดือนตั้งแต่1กรกฎาคมถึง4พฤศจิกายนจะใช้โอกาสนี้ยังไงให้เดินให้ถูกทางแก้ไขปัญหาอุปสรรคช่วงชิงจังหวะและโอกาสให้รอดพ้นจากอุปสรรคความเหนื่อยยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้รุ่งเรือง และดาวพฤหัสประธานแห่งความดีงามความสุขความเจริญของชีวิตจะเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่3ตุลาคมถึง14กุมภาพันธ์2568จะปรับตัวอย่างไรให้เกิดผลกับดวงชะตาแบบก้าวกระโดดตรวจดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำทุกปัญหามีทางออกอย่ารอช้าอย่าปล่อยให้ปัญหารุกลามใหญ่โตจนแก้ไม่ได้ ดูดวงครึ่งปีหลังกับอาจารย์กฤษณะ ลัคนาพฤษภสิงหาคม2567นะครับชาวลัคนาพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้ดาวศุกร์เนี่ยจะมีการเดินเสิร์ชคือรุดหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากและจะย้ายไปถึง2ราศีเลยในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยมีความก้าวหน้าที่ดีมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสได้หน้าที่ใหม่ได้งานเพิ่มและมีโอกาสได้เครดิตมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานอีกด้วยนะครับตั้งแต่วันที่2สิงหาคมเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์เนี่ยนะครับมีการเสิร์ชโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะเข้าสู่เรือนพันธุ พันธุก็จะหมายถึงหน้าที่การงานก็ได้หมายถึงบ้านรถทรัพย์สินของตัวเองนะครับซึ่งพอดาวประจำตัวไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยจะส่งผลให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยมีจิตใจมุ่งมั่นกับหน้าที่การงานมุ่งมั่นกับการจัดการทรัพย์สินมุ่งมั่นจะทำอะไรปรับเปลี่ยนแปลงส่งผลดีเรียกว่าส่งผลดีกับชีวิตนะแล้วบางคนไปจัดการมันก็เป็นการวางแผนไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นอีกนะครับ13สิงหาคมดาวพระเกตมีการย้ายราศีเข้าสู่เรือนมรณะ ตรงเนี้ยจะต้องมีความระมัดระวังด้วยในเรื่องปัญหาสุขภาพเพราะว่าดาวพระเกตุไปถึงสัมพันธ์กับดาวประจำตัวด้วยและอยู่ในเรือนมรณะนะตรงเนี้ยจะส่งผลต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพต่างๆเอาไว้ให้ดีใครที่มีครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือไม่ได้พบหน้ากันนานแล้วไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนานแล้วให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ไปหาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอขมากรรมขอขมาพระรัตนตรัยพวกนี้จะเกื้อกูลดวงชะตาได้ดีขึ้นนะครับ
ขอเรียนเชิญคณะศิษย์ของอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม และผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เข้าร่วมพิธีไหว้ครู บูชาครู ครอบครูประจำปีที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2567 ขึ้น 11 ค่ำเดือน 11 เพื่อแสดงความเคารพครู บูชาครู ผู้ซึ่งมีเมตตาอบรมสั่งสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ศิษย์ทุกคน ให้ศิษย์เป็นผู้มีวิชาความรู้ ดำรงตนอยู่ในคุณงามความดี นำพาตนเองและครอบครัว สู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ตามประสงค์ เข้าร่วมพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครู ครูโหร ครูยัน ครูมนคาถา ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน คุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการของบรมครู ที่ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทำรงไว้ซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาสืบไป สนใจร่วมพิธีไหว้ครู ครอบครูประจำปี หรือร่วมบุญงานพิธีและเครื่องบวงสรวง ติดต่อลงทะเบียนได้ที่ Line @OpenDao
17 สิงหาคม ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของชีวิตนะเป็นดาวที่มีความสำคัญมากจะมีการย้ายราศีนะพอย้ายแล้วนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีคือมีความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังไปอยู่ในเรือนพันธุเป็นเรือนของตัวเองเลยพันธุเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วคือเป็นบ้านเป็นรถเป็นหน้าที่การงานแล้วไปเจอดาวประจำตัวได้เกณฑ์พิเศษเป็นคู่สมพลอีกโอ้โห จะชาร์จพลังกันส่งกำลังกันแบบยิ่งล้ำกำลังนะฉะนั้นตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะจะโดดเด่นในเรื่องหน้าที่การงานโดดเด่นได้เครดิตได้รับความไว้วางใจได้รับการยอมรับจากมิตรสหายเพื่อนฝูงลูกค้าคู่ค้าโดดเด่นทีเดียวนะครับเรื่องการงานในเดือนนี้26 สิงหาคมดาวอังคารย้ายราศีเข้าสู่เรือนการเงินตรงนี้มีโอกาสดีๆมีโอกาสได้โชคลาภทางการเงินโชคลาภจากการเสี่ยงโชคก็ได้หรือได้รับความร่วมมือใครเป็นฝ่ายขายใครเป็นนายหน้าโดดเด่นมากๆเลยเพราะดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของเราวินาศเป็นกระดุมพระปัตตนิเป็นกระดุมพระนะใครที่ทำงานนายหน้าใครเป็นเซลล์ค้าขายรอเงินอยู่มีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาโดดเด่นมากนะครับหรือการเสี่ยงโชคก็โดดเด่นมากๆเลย27 สิงหาคมดาวประจำตัวเสิร์ชอีกครั้งหนึ่งนะดาวศุกร์เนี่ยเคลื่อนที่ย้ายราศีเข้าสู่เรือนปุตตะจะส่งผลให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยเกิดการบริหารจัดการมากขึ้นเกิดการขับเคลื่อนเดินหน้าเกิดสิ่งใหม่ๆและอย่าลืมการทำอะไรใหม่ๆจะต้องมีความรอบคอบนะรอบคอบระมัดระวังตัดสินใจอย่าง รอบคอบวางแผนให้ถ้วนถี่อย่างนี้นะครับแล้วก็จะดีมากๆในเดือนนี้เลยตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ6 3 5 7 9
ไขรหัสชีวิตพลิกชะตารวยด้วยเลขบัตรประชาชน ศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงที่จะช่วยไขความลับและแก้ไขปัญหาเคลียร์ให้ตรงจุด ช่วยให้คุณมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อย่างแม่นยำ เราต้องยอมรับว่าปัญหาที่ต้องพบเจอในปัจจุบันเกิดจากกรรมที่กระทำมาในอดีต แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถร่วงรู้กรรมในอดีตชาติ และแก้ไขให้ตรงจุด เพื่อการอโหสิกรรม ล่วงรู้อดีต เพื่อแก้ไขปัจจุบัน และวางแผนอนาคตใหม่ สู่เส้นทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ไขรหัสลับจากจักรวาล ตรวจแก้ไขกรรมในอดีตชาติ ด้วยศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงกับอาจารย์กฤษณะ สนใจติดต่อได้ที่ Line @OpenDao
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ เมื่อเข้ามาชมคลิปกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะใครมีคำถามอะไรนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์อาจารย์มีกลุ่ม Open Chat ทำลิงก์เอาไว้อยู่ใต้คลิปนี้ก็เข้าไปที่ลิงก์คลิกลิงก์เข้ามาคุยกันได้หรืออยากรู้จักอาจารย์มากขึ้นนะครับไปดูข้อมูลในเว็บไซต์นะครับ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ